โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาบาก แบนฟอร์มปลากัดกันนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ก็เป็นฐานนะครับ ตัวนี้เป็นฐานยึดนะครับทำจากลังโฟมนะแบบง่ายๆนะครับ ก็เซาะร่องไปตามนี้เลยนะครับ ก็ใบที่ใช้ตัดก็จะเป็น ใบแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นใบกลมก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นใบกลมรอยมันจะสวยกว่านะครับ ก็มีแว่นตานะครับ นี่ครับก็ก่อนจะบากก็ใส่น้ำไปนะครับ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆหัน หินเจีย ไปใน ไปในด้านนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันจะหมุนหมุนมาหลังแล้วก็มันจะปัดปัดน้ำไปด้านนู้นนะครับ ถ้าบางคนถนัดขวาจะจับแบบนี้ครับมันจะน้ำจะ น้ำจะเข้าตัวนะครับ อันตรายครับเผื่อโดนหินเจียก็จะจะช็อตได้นะครับ ให้เพื่อนๆหัน ทางด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมก็ได้ซื้อแบนบากมานะครับ เพื่อจะมาโฟมปลานะครับ นี่ครับ เพื่อนจะกะประมาณไหนก็ได้ครับ กะประมาณนี้ก็ กะกะเอานะครับ ก็ผมซื้อมา สิบสิบสองลูกนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปซื้ออีกนะครับ ก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ตั้งแบบนี้ครับ ก็อินเจียนหมุนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม บักเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่น้ำก่อนนะครับ ก็อย่าลืมแว่นตาด้วยนะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำให้เต็มเลยนะ ก็ ไปเริ่มกันเลย มันจะแตกอ่ะ แตก ไม่กิน เฮ้ยไม่กินเท่าไปนี่ What? What the? โอ้ใบแรกก็แตกแล้วครับ
Surprise, motherfucker.
お前はもう死んでいる。
ก็เห็นไหมครับน้ำจะสะบัดไปด้านนู้นนะครับ รอยก็ประมาณนี้ครับรอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะใบแบบนี้รอยมันจะไม่สวยเหมือนใบ ใบแบบนี้รอยมันไม่สวยนะเพื่อนๆรอยมันจะใหญ่นะ ต้องใบกลมๆนะไม่มีตรงนี้นะ นี่ครับ รอยที่ได้ แต่ก็พอใช้ก่อนแตกไปหนึ่งลูกนะเพื่อนๆเมื่อกี้ ใส่ใบใส่ใบนี้ครับสงสัยมันไม่คมนะครับ ก็แตกไปนะครับ เนี่ย แตกไปหนึ่งลูกนะครับ ใช้ใบอันนี้นะ ก็เปลี่ยนใบใหม่นะครับเมื่อกี้ เปลี่ยนเป็นใบนี้นะก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ถุงใส่ขวดนี้มันจะหนานะครับผมลอง ที่บ้านมัน เป็นขวดน้ำปลาไม่แตกนะครับ ก็ไปลุยกันต่อ มือต้องให้แห้งนะเพื่อนๆอย่าให้เปียกนะครับ อันตรายครับ เอาผ้ามาก็ได้ครับ ค่อยๆข่มลงไปนะเพื่อนๆอย่าข่มรีบนะ มันจะแตกนะผมเมื่อกี้ผมข่มรีบแตกไปหนึ่งลูกนะครับ เนื่องจากใบอาจจะมี รอยบากแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้ครับ งั้นค่อยๆเจียนะครับ เนี่ยให้ใบ ให้หันเครื่องอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราพลิกอย่างนี้เครื่องมันหมุนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะหาตัวเรานะครับ ให้หมุนอย่างนี้ครับ ใบจะพัดไปนู่นนะ จะหมุนไปอย่างนี้ครับ
Okay. Yeah.
รอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาใช้งานได้นะครับ โอเคครับไปลุยกันต่อ แตกนะครับเพื่อนๆ ผมพอจะรู้แล้วว่าทำไมแตกนะครับ เจ้าตัวนี้มันสั่นนะครับเพื่อนๆ พอสั่นแล้วมันแตกนะครับมันโยกอย่างนี้ครับ ผมใหม่ครับแก้ไขใหม่ แตกไปสองแล้วนะ โอเคครับเพื่อนๆมาลองดูไหมครับว่ามันจะสั่นแตกอีกหรือเปล่า ไม่แตกนะครับเพื่อนๆตัดยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นบากนะครับไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ สงสัยต้องมีน้ำหล่อมันนะครับแบบน้ำที่เขาทำกันนะเอาน้ำมาหล่อไว้นะครับ แต่ผมไม่มีครับ ก็เอาพอใช้ไปก่อน แตกไปสองแล้วนะ นะ แตกไปสองลูกแล้ว ถ้าน้ำเต็มขวดดีมันรอยมันจะสวยนะครับเพราะว่า ก็เป็นบทเรียนนะครับ เนี่ยใบสุดท้าย เนี่ยมันจะมีลูกน้ำอยู่นะครับ เราต้องตัดตรงนี้นะครับ ถ้าตัดที่ว่างนี่ส่วนมากขวดมันจะแตกนะครับ โอเคครับใบสุดท้ายไม่แตกนะ ก็ จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับการตัดแบนบางนะครับ แตกไปสองลูกนะครับนะครับ ก็เพิ่งตัดครั้งแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆก็ผิดพลาดกันบ้างครับก็มาแนะนำนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ครับแต่ว่าวิธีหมุนทิศทางอินเจใช้ได้ดีแน่นอนครับ น้ำไม่กระเด็นเข้าตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยที่ได้ก็ เย็นนิดหน่อยครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับ นี่ครับที่ไม่แตกครับส่วนที่แตกก็ อยู่ตรงนี้ครับ ที่แตกเพราะว่ามันสั่นด้วยนะครับเมื่อกี้ มันผมคมหนัดหนึ่งลูกแล้วก็ ฐานวางมันสั่นนะครับ ฐานโฟมตัวนี้ครับพอเจียแล้วมันสั่นอย่างนี้ครับ มันก็เลยทำให้แตกนะครับ แต่ผมว่าทางที่ดีเราน่าจะใช้ใบกลมเลยนะ ใบกลมทั้งอันนะครับผมว่าใบนี้มัน ไม่ค่อยผ่านอะไรครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้เบนมาอีก จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับหอบเลยครับ ก็เป็นว่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อน ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ